I'm assuming that'll be okay in my car.
ก็มาร้านกาแฟกันอีกแล้ว นี่เป็นวันเสาร์นะครับ ก็จะมาเข้าเมือง หาร้านกาแฟน่ารักน่ารักกิน บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศจะดี แต่อากาศเริ่มจะเหมือนฝนจะตก
อืมอร่อย
อร่อยปะ อืมของเขามันมีแบบ คล้ายๆ peanut butter
อ่ามันชื่อว่า
อร่อยดีอะ
Double Chocolate Chip Cookie
อืม
อร่อยมาก
แก๊งจักรยาน โหยาวเลย ต้องรอเนาะเฮ้ยคันนั้นแบบว่ามีคุณลูกใส่รถมาข้างหลังด้วยน่ารักจัง มีแปลกๆเต็มเลย
อืม
คันนั้นก็แฮนด์เบอเริ่ม อ่ะแล้วพี่คันนี้เขาแบบมาโฉบเราทำไม
เป็นผู้ดูแลมั้ง
อ๋อเป็นอ๋อ เป็น เป็นท้ายขบวน เขาก็เหมือนเมื่อกี้เขาวนมาแบบขอบคุณเรา เออ น่ารักจัง เอ้ย ลืม เจอรี่ Art Supply นะครับ ก็ร้านขายของอุปกรณ์ศิลปะที่ชื่อเจอรี่
โอ้ยมีคนนี้ตัวเบลอ
<laughs> เฮ้ยเราคุ้นหน้าคนนี้ ทุกคนรู้จักคนนี้ ในโลก YouTube มันก็ลักษณะเหมือนโกดังอะนะครับ เฮ้ย นี่มันเหมือนมาซื้อไปขายอะ <laughs> มันใหญ่มากเลย แล้วมันหมายถึงว่า บรรยากาศมันคือเหมือนห้องเก็บของเหมือนโกดังอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเป็นพวกผ้าใบ อันนี้เป็นเป็น ไม้ ไม้ birch เอาไว้ paint นะ อันนี้ไม่แบบว่าให้ตัดเป็นหลาด้วยครับ Canvas Land ก็เป็นม้วนนะ โอ้ผ้าใบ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 
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นกรอบผ้าใบเอาไปทำผ้าใบเอง
อ๋อ
เออแล้วก็เซิร์ง
เมื่อกี้เราซื้อเป็นหลาไป
แล้วก็ เออเป็นไม้นี่ไง แล้วก็เลือกเอาด้านไหนด้านไหนแล้วก็ไปประกอบ
นี่ยี่ห้อเดียวกับที่หนู ใช้
My God เอ้ยมันจัดมันเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเลยอะ <laughs> มาเกียงไปด้วยพังไปแล้วอันหนึ่ง โอ้โซนพู่กัน มันแบบของมันเยอะมากเลยอะ ตอนแรกคิดว่า ไอ้ Texas Art Supply ที่เราไปของมันก็ครบแล้วนะ นี่มันก็ครบแหละ แต่อันนี้มันก็จะมีอะไรที่แตกต่าง บางอย่าง นี่โซนสีน้ำมันครับ สีน้ำมันจริงๆอยากเล่นมากเลยนะ แต่ตอนนี้เวลาไม่พอแล้ว แล้วก็สีน้ำมันจะวาดจริงๆมันต้อง โอ้โห เรื่องเยอะอะ กว่าจะเตรียมเสร็จ แล้วก็วาดเสร็จกว่าจะล้างอีก ถ้าจะเล่นสีน้ำมันในป่านก็ต้องซื้อพู่กันอีกหนึ่งชุดนะครับ แยกกับพู่กันที่ใช้ทำงานงานไม้ที่ใช้กับสีอะคริลิก สีน้ำมันมันสนุกกว่านะ เอาความเห็นป่านนะ แต่มันจะยุ่งยากกว่าหน่อยนึง มันต้องมีตัวผสม มี เอ่อ โอ้ เทคนิคมันเยอะ แต่มันสนุกมากนะ กระดาษนี่ความหลากหลายไม่ค่อย ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ยี่ห้อก็จะ ไม่แตกต่าง แต่เวลาป่านวาดรูปป่านไม่ค่อยชอบซื้อกระดาษเป็นเล่มๆ มีความรู้สึกว่ากระดาษเป็นเล่มๆมันไม่ดี ความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ชอบซื้อเป็นแผ่นๆ นี่ถ้าจะซื้อป่านจะชอบซื้ออย่างนี้ก็เลือกเลย จะได้วาดหลากหลายด้วย โอ้ยแพ็กเกจน่ารักจังเลย มันเป็น hand cream นะ มันก็มีอันนี้ครอบเอาไว้ ไอเดียดี อันนี้ก็น่ารักนะ ดูดิ <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่ในร้าน cosmetic นะครับ ในย่านไชน่าทาวน์ แล้วโดยปกติเนี่ย นะ เราผู้ชายที่มีแฟนจะรู้กันดีนะ นั่นเพลงเปิด เราก็จะ ผู้ชายแหละ แล้วก็ไม่รู้จะเดินดูอะไรหรอก แต่จริงๆนะ หลายๆคนอะพลาดนะคุณผู้ชาย ผมบอกได้เลยว่าในร้านอย่างเงี้ย ผู้หญิงโคตรสวย บางทีเราก็จะเดินเลหญิงนะ เวลาอยู่กรุงเทพอะป่านก็จะชอบเข้ากับกับเนตตี้นะ แต่เราก็ทำเป็นดูดีไซน์ดูแพ็กเกจ ทำเป็น art ของเรานะ แต่จริงๆเราก็เลหญิงนะครับ <laughs>
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยนอน อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่น่ารักกรุบกริบ ดีจริงๆเลย นอน แล้วคุณความได้เปรียบนะ เวลาผู้หญิงเขาอยู่ในร้านเครื่องสำอาง เขาจะหลั่นหลั่นล้าเว้ย แล้วก็โฟกัส โดยที่ไม่สนใจเรา เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเสียมารยาท มองเขาได้อย่างเป็นทางการ <laughs> แล้วเขาจะไม่รู้ว่าเรามองอยู่ แต่เอาล่ะ ตะกี้ก็พูดเล่นนะครับ อย่าไปทำตาม <laughs> นี่บรรยากาศในเวิ้งไชน่าทาวน์เวิ้งหนึ่งนะครับ ร้านเต็มเลย แต่มันจะเป็นเขตของไชน่าทาวน์เลยนะตรงเนี้ย แต่ตรงนี้จะเป็นป่านว่ามันเป็นเวิร์งที่แบบเกือบใหญ่ที่สุด แล้วเราก็จะมาบ่อย เนื่องจากมันจะมีซูเปอร์ อีกเวิร์งนึงมันจะเป็นซูเปอร์เกาหลี เวิร์งนี้มันจะเป็นซูเปอร์จีน วิถีชีวิตวันเสาร์ครับ ต้องมาเดินซูเปอร์อย่างน้อยสองซูเปอร์นะ อันนี้เป็นที่แรกเรามาอยู่กันในซูเปอร์จีน <laughs> ต้องไปหลายที่แหละ เพราะว่าของแต่ละอย่างมันมีไม่เหมือนกันนะครับ นี่ถ้าไม่มีนัตตี้นะ ป่านบอกเลยว่าป่านแบบอยู่ยากอะ คนที่ทำอาหาร ไม่เป็นเนี่ย ถ้ามาใช้ชีวิตอยู่นี่ยากมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอาหารกินเองเนี่ย แพงมากเลยแหละทุกคน แล้วป่านเนี่ยทำไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> เออ ทำไม่เป็นอ่ะ มันก็เลยพานมาสู่ว่าเราเลือกของสดไม่เป็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดี อันไหนมันไม่ดี รู้สึกซึ้งใจมากว่าคุณภรรยาทำอาหารอร่อย อ่ะ บันทึกเรื่องพ่อบ้านมือใหม่ซะหน่อยนะครับ ประเด็นมันอย่างนี้ วันก่อนอะ ป่านไปฟังเรื่องนึงมาเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว แล้วเราก็ได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยอยู่แล้วแหละ ว่า เอ่อ เหมือนคุณผู้ชายเนี่ย อยู่บ้านก็จะไม่ค่อยทำงานบ้านอย่างเงี้ย เรา เราเห็นมาประจำคือที่บ้านเราก็เป็นนะ คุณพ่อเราหรือว่าญาติญาติฝั่งผู้ชายอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่า เออ ผู้หญิงทำงานบ้านหนัก ซึ่งสมัยก่อนมันอาจจะโอเคก็ได้นะ แต่สมัยเนี้ย ผู้ ผู้หญิงเขาก็ต้องทำงานนอกบ้านด้วยใช่ไหมครับ ผู้ชายก็ทำงานนอกบ้าน แต่กลับมาบ้านทำไมเป็นผู้หญิงที่จะต้องทำงานบ้านหนักกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะ ทีนี้พอป่านมีครอบครัวใช่ไหม ป่านก็เลยตั้งปณิธานว่าเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ให้ ไม่อยากให้มันมีปัญหาเรื่องนี้ ทั้งๆที่จริงๆมันก็ สาเหตุมันก็เกิดมาจากตัวคุณผู้ชายใช่ไหมครับ นั้นพอมันตั้งประเด็นได้แบบนั้นน่ะ มีงานอะไรเล็กๆน้อยๆป่านก็จะช่วย จริงๆก็แทบจะเป็นหลักเนี่ย ล้างจานเนี่ยคือป่านอยู่แล้ว <laughs> ถูบ้าน เอ่อ ล้างห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นป่าน ส่วนทำอาหารก็จะเป็นคุณภรรยา นะ ก็สบายใจ ทีนี้มัน มันก็จะมีแบบ มันก็เกิดประเด็นเรื่องแบบ เออ ทำไมฉัน ฉันทำงานมาหนักแล้วกลับบ้านมายังต้องทำอีก ใน ในฐานะแบบเป็นผู้ชายพูดนะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชายจะ จะมีปัญหาก็คืออยากให้ช่วยทำไมไม่บอก เป็นกันไหม เหมือนเวลาที่ผู้หญิงงอนแล้วทำไมไม่พูด ถ้าบอกว่า เฮ้ย ปานไปล้างจานสิ เนี่ยบอกมาก็จะทำให้ถูกไหม แต่ คุณ คุณก็รู้กันอยู่แล้วว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่แบบว่าอยากให้บอกได้ไหม คือควรจะรู้เองอะแล้วผู้ชายมันโง่กว่าที่ผู้หญิงคิดใช่ไหม ต่างฝ่ายต่างก็แบบว่าพูดกันคนละภาษา ผู้ชายก็คิดว่า เออบอกมาสิ ผู้หญิงก็บอกทำไมต้องบอกวะเงี้ยเพราะฉะนั้น เอ่อตัวแปรเนี้ยมันจะแก้ได้ต่อเมื่อใครคนใดคนหนึ่งอ่ะมันยอมพูดก่อนหรือทำก่อน เพราะฉะนั้นด้วยความที่เราเป็นผู้ชายนะเราก็ ทำก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แล้วเอาเข้าจริงๆนะสุดท้ายอ่ะเขาไม่เขาไม่ให้เราทำทั้งหมดหรอกครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบ เขาซักผ้าอย่างเงี้ยเราก็แค่ไปทำเป็นเสือกๆหยิบ หยิบนู่นหยิบนี่หน่อยแบบหรือว่าเอ่ยปากสักนิดนึงแบบช่วยอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะ เหมือนแค่ต้องการให้ให้สนใจเขาบ้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าบ้านไหนแบบคุณผู้หญิงล้างจานเป็นหลักใช่ไหม คุณผู้ชายก็จะแบบว่าเออ เปิดน้ำให้หรือว่าล้างสักรอบนึงช่วยสุดท้ายอ่ะเขาก็จะมาบอกเออมามาเดี๋ยวทำเองทำเองเพราะด้วยความเป็นนิสัยผู้ชายของเราอ่ะเราจะทำอะไรละเอียดได้ไม่เท่าเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็จะไม่ค่อย พอใจใช่ไหม พอใครมีครอบครัวน่าจะเข้าใจป่านนะผู้หญิงอ่ะเขาเขามีมาตรฐานความสะอาดไม่เหมือนผู้ชายนะของเราก็แบบ แค่นี้ก็สะอาดละมั้ง สุดท้ายอ่ะเขาก็ทำเองแต่ว่าปัญหาเรื่องการทะเลาะกันก็จะลดลงได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเรื่องวาทศิลป์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านอ่ะ ภรรยาเราอ่ะทำอาหารใช่ไหม มันก็แหมคงไม่ได้อร่อยเท่าร้านหรอกแต่เราก็มีหน้าที่กินให้มันอร่อยนะเราไม่ได้มีหน้าที่ให้เขาทำให้อร่อยพอพอเข้าใจนะ กินไปเถอะเดี๋ยวมันอร่อยเองแหละแต่ว่ากันนั้นก็ตามนะเรากินใช่ไหมเราก็หาจุดชื่นชมมันมีอยู่แล้วล่ะครับไม่ใช่แบบกินเข้าไปเฮ้ยรสชาติไม่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ เราเปลี่ยนเป็นชมจุดที่มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อร่อยขึ้นเองอ่ะเชื่อผมดิ มัน คนทำก็จะมีกำลังใจทำอ่ะพอเห็นภาพไหมอืมหรือว่าป่านมาเห็นเบื้องหลังด้วยวะ คุณ การมาเลือกวัตถุดิบนี่แม่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมันต้องพิถีพิถันมากเลยนะ จะคิดเมนู จะเลือก จะเฟ้นอย่างเงี้ยมันต้องได้รับการวางแผนแบบ สุดยอดเลยนะผมว่านี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเลยนะครับ ฉะนั้นเวลา เวลามันเสร็จออกมาเป็นจานนะเรารู้สึกว่ามันเราเห็นที่ไปที่มาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มัน มันกว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ เบฟรู้สึกยังไงบ้างคะทำอาหารให้ให้คนในครอบครัวกิน
ชอบทำค่ะ
ชอบทำค่ะ <laughs> ตามนั้นนะ โอ้โชคดีจังเลยเกิดเป็น สามีบ้านนี้นะ ดังนั้นแนะนำคุณพ่อบ้านนะครับ ลองออกไปจ่ายตลาดกับคุณภรรยาดู มันจะรู้ว่า มันไม่ง่ายเลย ที่ที่สองครับ ซูเปอร์เกาหลี H Mart เฮ้ยเนี่ยป่านชอบเดินสนุก มีมีความรู้สึกว่าของมันเกรด เกรดมันดูดี แล้วดูได้รับการออกแบบ หรือจริงๆเราอาจจะชอบการออกแบบในสไตล์นี้ก็ได้เนอะ คือความเป็นจีนมันจะดูโฉงฉาง อันนี้มันจะ เอ่อ ชงชิง <laughs> จะต้องพึ่งพาซูเปอร์นะครับ เราไม่รู้ว่าตลาดสดที่นี่มันอยู่ที่ไหน หรือจริงๆมันอาจจะไม่มีก็ได้ด้วยซ้ำมั้ง หรือถึงมีเราคงไม่ไปอ่ะ เราไม่เป็นอ่ะ ซูชิเกาหลี มันเรียกว่าอะไรนะเบบ
คิมบับ
คินบับ อร่อยนะ เฮ้ย รถโรงเรียนฝรั่ง คือรถโรงเรียนอ่ะ เขานี่จอดติดไฟแดงอยู่นะครับ รถโรงเรียนอ่ะ มันมีกฎว่า ยุงเยอะอะ
เกิดว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้าเราอยู่ใกล้เขาหรือเราต้องขับความเร็วที่ที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับเขา safety สุดฤทธิ์เลย หรือว่าบางที ถ้าเขามีสัญญาณอะไรเราห้ามแซงเขา เขาต้องไปก่อน หรือโอเยอะอะ แล้วความน่ารักคือไอ้รถโรงเรียนอ่ะ ไอ้ข้างๆมันเหมือนจะ มีป้าย pop-up ขึ้นมาด้วยเผื่อว่าเวลานักเรียนลงอ่ะ แล้วให้ทุกคนหยุดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งมากเลยนะ แล้วแล้วรูปแบบรถมันก็ประหลาดหน่อยนึง ถ้าสังเกตนะ ไอ้ตรงท้ายรถอะครับ มันจะยื่นออกมาผิดปกติจากล้อ ไม่รู้ว่าการออกแบบเนี้ยมันต้องการอะไร แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีประตูเอาไว้สำหรับฉุกเฉินด้วยนะ ไม่เพราะปกติอะรถที่ใหญ่อะล้อเบฟฝากถือหน่อย ปกติล้อมันอะควรจะต้อง
อืมอืมอืมระวัง
ถอยออกมามากกว่านี้นะ นี้เราควรจะทำยังไงวะเบฟ รถโรงเรียนต้องการอะไร
อ๋อไม่เหมือนเขาต้องหยุดทุกครั้งที่เจอ railroad อะเห็นปะเขามีเขียนไว้ข้างหลังอะ
อ๋อเขาก็ safety ภายในด้วย อ่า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 
เออแล้วเขาก็เปิดเลี้ยวซ้ายแล้วอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะแซงนะ เราจะดูว่าข้างๆอ่ะป่านจะให้ดูว่า ล้อเนี่ย มันเป็นอย่างที่ป่านพูดอย่างไร
นี่เขาจะไปด้านซ้ายอยู่นะ
ไอ้คันนี้ไม่เห็นทำอย่างที่เราเรียนมาเลย
ไม่รู้มันต้องทำยังไงจำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ทำไงจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ถ้าชนรถโรงเรียนหรือว่ามีทำให้โรงเรียนเป็นอะไรสักอย่างอาจจะแบบผิดร้ายแรงมากเลยครับ ไหนบีถ่ายตรงนี้ให้หน่อยสิ เก็บเอาไว้ดูน่ารักดีเนี่ยพอท้ายมันยื่นยื่นผิดปกติ แล้วโรงเรียน บายบาย ไง เอช อี บี ซูเปอร์ที่สุดท้ายแล้วครับ เป็นซูเปอร์ของอเมริกัน นี่คุณตอนนี้มันใกล้ฤดู ไอ Super Bowl มันก็เลยจะมีของปาร์ตี้เยอะแยะมากมายเลยล่ะ บาร์บีคิวก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น เออบาร์บีคิวเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเท็กซัสเลยนะ เนี่ยเขาดูความหลากหลายของบาร์บีคิวซึ่งป่านเคยนำเสนอในคลิปอื่นแล้วนะ คนที่เนี่ยเวลาเขากินอะไรเขากินกันอย่างนี้นะ ใหญ่ๆ คือถ่ายออกมาไม่รู้มันเห็นว่าใหญ่หรือเปล่านะ ใหญ่ ป่านไม่เคยเห็นไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยแต่พออยู่ที่เนี่ยมันเริ่มชินแล้วแหละ กินไม่หมดนะทีเดียวอ่ะ ถ้าราคาขายเนี่ยก็คือ สามเหรียญกว่า ก็เกือบร้อยนะ อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของชาวเท็กซัสอีกแล้วนะ คือขนาด เป็นที่ล่ำลือนะว่าของทุกอย่างที่เท็กซัสมันจะใหญ่ นี่ไม่ใช่อาหารหมาหรืออาหารนกนะครับ มันคือคอนเฟก คือที่นี่เขาครอบครัวใหญ่อะ แล้วคนเท็กซัสก็จะตัวใหญ่ๆ ขนมก็ใหญ่ ที่จอดรถก็ใหญ่ ใหญ่ไปหมด ไปร้านอาหารสั่งมื้อ จานหนึ่งกินได้สามคนนะครับ คุณพ่อบ้านครับ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแชร์ ถ้าภรรยาของคุณเนี่ย เริ่มอยากจะทำ ขนมเนี่ย ถ้าเบรกได้ให้เบรกไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าคุณเป็นคนล้างจานอ่ะ ผมบอกเลยว่า <laughs> งานใหญ่มากครับ อุปกรณ์มันเยอะมาก แล้วมันก็ไม่ได้ล้างง่าย เหมือนล้างอาหารด้วย <laughs> มีครีม มีช็อกโกแลต มีน้ำตาล มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วอุปกรณ์ก็เล็กก็น้อย จานเยอะกว่าทำอาหารอีกอะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเท็กซัสนะครับ ก็คือการกิน ranch ranch มันก็คือเครื่องปรุงชนิดหนึ่งหรือน้ำจิ้มอะไรเงี้ย ซึ่งคนเท็กซัสกิน ranch กับทุกอย่างเกือบทุกอย่าง ไม่จิ้ม พิซซ่าก็จิ้ม ขนมก็จิ้ม ผักก็จิ้ม อะไรก็ราด ใช้อันนี้กับทุกอย่างเลยนะครับ เออ ซึ่งเราก็ทำตัวให้กลมกลืน แล้วป่านก็ชอบกินมันมากเหมือนกัน รสชาติมันจะ มันมัน มันเลยไม่มีรสอะไร <laughs> แต่ว่าจิ้มกับผักอร่อยมาก